รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
การท่าเรือแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
มายโม่ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้งง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ กับดิฉันค่ะจอยณชพัฒน์วงศ์สุวรรณค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่จอยบอกนะคะว่าอาชีพต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วแต่ว่าคนคนนั้นนะคะจะเลือกอาชีพไหนค่ะ เพื่อที่จะเป็นความสุขที่สุด หรือมีความสุขกับการทำอาชีพนั้นมากที่สุดค่ะ และเขาหรือว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาก็เลือกทางเดินของเขาเองค่ะ จากที่เคยเป็นลูกจ้างนะคะ เขาก็ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของร้าน แต่เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่เรียกว่าเปี่ยมด้วยคุณภาพค่ะ อยู่ข้างหลังจอยแล้วนี่เลยนะคะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าร้านจะชื่ออะไร และเขาเป็นใคร เขาทำอาหารญี่ปุ่นหรือเขาเป็นแค่เจ้าของร้าน ไปดูกันข้างในค่ะ ไปค่ะ พี่คะหนูหิวมากเลย พี่จัดเด็ดๆมาให้หนูเลยดีกว่า ได้เลยค่ะ อันนี้อันหนึงก่อน โอเค มาอันนี้ก่อนนะ ว้าว เดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งค่ะ เมนูนี้เด็ด ว้าวโอ้คุณผู้ชมคะ อุ้ย มันสุดยอดมากๆเลยอ่ะ เคยเห็นหรือเปล่าแบบนี้นะจอยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยค่ะ มันเขาเรียกอะไรนะคะพี่
แซลมอนอาบูรีชีสกับแซลมอนโรครับ
แซลมอนอาบูรีชีสกับแซลมอนโล แซลมอนโลเลยยังเคยได้ยินนะคะแต่ไอเนี่ยไม่เคยได้ยิน ช่วงที่จอยชิมด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกับเจ้าของร้านกันหรือว่าพี่ออฟคนนี้แหละ
สวัสดีครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย
MyMo ธนาคารออมสินเช็คจ่ายโอนแจ้งง่ายในแอปเดียว
คุณผู้ชมคะจอยมาอยู่กับพี่ออฟนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านค่ะร้าน ก็บอกว่าน่ารักน่ารักนะแล้วก็มีลูกค้าตลอดเลยนะคะซึ่งเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะคะจะเห็นคนเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบางคนอยากจะมีร้านแบบนี้เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าค่ะว่าพี่ออฟเนี่ยมีแนวทางอะไรมาแล้วก็สมัยก่อนเขาเคยทำอาหารญี่ปุ่นมาก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงนี่นั่งข้างจอยแล้วค่ะกับพี่ออฟค่ะพี่ออฟสวัสดีค่ะร้านพี่ออฟชื่อ
สวัสดีครับ ซูสุรันซูชิครับ
ซูซูรัน
ครับ
ซูชินะคะ จริงๆแล้วเป็นร้านเล็กๆเนาะน่ารักแล้วก็ดูเหมือนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นจริงๆ
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ตกแต่งเองเลยหรือเปล่าคะ
ตกแต่งเองครับทำร้านเอง
ค่ะแต่ว่าเป็นแบบคือหน้าตาก็ดูเป็นคนญี่ปุ่นนะพี่ออฟ <laughs> หรือว่าทำไม
<laughs> อีสานครับ
พี่ออฟชอบอาหารญี่ปุ่นหรือว่าทำอาหารญี่ปุ่นล่ะคะ
พ่อเป็นเชฟครับเริ่มต้นพ่อเป็นเชฟญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แล้วก็เลยครูพักรักจำจากคุณพ่อคุณพ่อสอนเหรอคะหรือยังไง
ก็ ครับ ส่วนมากไม่ได้สอนครับก็ไปทำงานที่ร้านเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยสมัยเรียนก็ปิดเทอมเงี้ยไปเป็นพาร์ทไทม์เสิร์ฟอาหารก่อน
ค่ะ ค่ะชอบหรือว่ายังไงอ่ะ
ที่แรกก็ไม่ได้ชอบนะครับทำไปทำมามันนานเข้ามันเหมือนเราก็ไม่ได้เรียนแล้วก็เหมือนเป็นปริญญา ชีวิตใบหนึ่งเหมือนกันครับเป็นปริญญาอาชีพก็เหมือนเป็นอาชีพก็เลยยึดมาทำเป็นอาชีพครับ
อื ก็แปลว่าไปเรื่อยๆได้เห็นเรื่อยๆก็ลองทำเล่นๆก็ได้
ใช่ครับ ทีแรกก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายก็เหมือนทำแล้วได้เงินเดือนครับยังวัยรุ่นยังอะไรก็ทำไป
ค่ะพอ
ทำไปนานๆเข้า5 ปีก็เริ่มคิดได้ครับ
เริ่มจากการเป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
ครับ
ยังไม่ได้ลงมือทำ
อยากเรียนรู้ชื่ออาหารชื่ออันนู่นอันนี้นั่นก่อนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะคุณพ่อเป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ก็เลยไปเป็นพาร์ทไทม์
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟพอไปเป็นเด็กเสิร์ฟก็เริ่มมา
ใช่ครับ
เหมือนเรียนรู้
ใช่ครับ
ได้มาลองทำ
ครับ
ครั้งแรกเป็นยังไงอะ
ทำไม่เป็นแล้วครับ <laughs> ทานไม่เป็นด้วยครับ
ทานก็ไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นครับเขาก็บังคับให้ทานก่อน
แล้วรู้สึกยังไงอะ
แยงแยงยิงหยีครับที่แรกปลาดิบเนาะ
เอ
<laughs> ครับ
อ ค่ะก็คือไม่เคยทานมาก่อนด้วย
อืม
ไม่ชอบหรือยัง
ไม่ชอบไม่ชอบครับ
ไม่ชอบแต่ต้องทานเพื่อให้รู้เพื่อที่จะได้ทำได้
ครับ ใช่ครับ ครับ
พอทำแล้วเป็นยังไงคะครั้งแรก
อืมโหมีดบาดดีครับ
มีดบาดเลย
<laughs> ครับ
ทำครั้งแรกมีดบาดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ตื่นเต้นดีครับ
ค่ะการทำแบบม้วนครั้งแรกที่เสิร์ฟให้ลูกค้าจริงๆครั้งแรกรู้สึกยังไง
อือฮึ ก็กดดันนะครับกลัวลูกค้าจะทานได้ไหมกลัวทำผิดพลาดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือพอทำม้วนโลไปครั้งแรกเอาไปส่งกับลูกค้า
ครับ
คอยดูไหมคะ
คอยดูครับว่าลูกค้าทานหมดไหม <laughs> เขาจะติชมไหมอะไรยังไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ค่ะแล้วครั้งนั้นก็ผ่านไปด้วยดี
ผ่านไปด้วยดีครับ
ค่ะหลังจากนั้นค่ะเรียกว่าพี่ออฟนะคือเริ่มมาทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็จะรู้ทุกขั้นตอน
ใช่ใช่ครับ
ตั้งแต่การเป็นเด็กเสิร์ฟตั้งแต่การอยู่หลังครัวล้างเขียงทอดเกล็ดปลาจนได้ขึ้นมาสู่การทำ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อาหารญี่ปุ่นและก็สุดท้ายได้เป็นเชฟ
ครับ
ก็ถือว่าตรงนั้นเป็นประสบการณ์ชีวิต
ครับ
ที่ทำให้เราเรียนรู้จนสามารถที่จะนำตรงนี้มาเปิดร้าน
ครับ
นะคะ แรกๆคือตอนอยู่เป็นพนักงานไม่ดีเหรอคะทำไมอยู่ถึง
มีความใฝ่ฝันนะครับไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาอยากทำของตัวเองทำแล้วสบายใจมีความสุข
อืม
พอมันเริ่มรักแล้วครับ
อ๋อ
ทำมาปีที่5ปีที่6เขาเริ่มรักแล้วตอนนี้ผมก็ทำมา12ปีแล้วครับ
ค่ะมันมีกิมมิกอะไรอยู่กับร้านอาหารญี่ปุ่นแบบอย่างเงี้ยคือหมายความว่าคนเข้ามามันจะไม่ได้ซ้ำหน้า
ใช่ครับ มาเขาจุดหลักเขาก็ต้องทักเชฟก่อน เชฟวันนี้มีอะไรเด็ดสั่งอะไรให้ได้ไหมอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืมเหมือนพี่ออฟชอบเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุย
ใช่ครับ
กับลูกค้า
คือบางทีลูกค้ามาที่นี่เขาไม่ดูเมนูครับเชฟวันนี้มีอะไรทำให้ทานหน่อย
ก็จัดมาเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าอยากทานแบบของดีๆของอะไรเขาก็จะโทรสั่งล่วงหน้า
อ๋อ
เข้าวันนั้นวันนี้ก็จะมาทานกันอย่างนี้
ค่ะเคยคิดไหมคะว่าจะมาถึงแบบวันนี้
ไม่เคยนะครับตอนเปิดไม่คิดว่าจะขายได้ด้วยครับ
อ่ะหือ
เพราะอยู่ในซอยเล็กๆอยู่ในหลืบร้านเล็กๆจะมีคนมาทานไหม
อ๊อฟ แล้วทำโปรโมทยังไงอ่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่านะ ไม่ได้โปรโมทอะไรเลยครับ
แล้ว
ลูกค้าปากต่อปากล้วนๆลูกค้าท่านแรกมาก่อนเขาจะ ชวนเพื่อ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 นมาก็ไปเรื่อยๆอัตโนมัติ
เหรอ
เพจเพิดก็
โอ้โห
ติดตามคนก็ไม่เยอะนิดหน่อยเองครับทำก็ไม่ค่อยได้โพสต์ได้อะไรเพราะไม่มีเวลาครับแล้วตอนเย็นนี่ลูกค้าเต็ม
คุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าของดีจริง จึงมีการปากต่อปาก
ครับ
แล้วก็มีคนมาเองโดยที่เราไม่ได้โปรโมทอะไรมากมายค่ะคุณผู้ชมโหจริงๆแล้วถ้าเราทำอะไรสิ่งหนึ่งที่รักและดีจริงๆเนี่ยมันจะออกมาดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าพี่ออฟเนี่ยไม่ใช่บอกว่าตั้งแต่เป็นนู่นนี่แล้วไม่มีอุปสรรคนะ
มาเองครับ
ก็มีอุปสรรค
โอ้มีเยอะแยะครับ
เยอะแยะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคของพี่ออฟกันกว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ได้ง่ายๆค่ะไม่ได้มาเปิดร้านเลยเป็นทั้งเด็กเก็บจานรับออเดอร์อยู่หลังครัวถอดเกล็ดปลาโดนมีดบาดก็แล้วกว่าจะมาเป็นเชฟกว่าจะได้ทำกว่าจะได้ร้านนี้ เยอะจริงๆเพราะฉะนั้นช่วงหน้าต้องติดตามค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะโอ้โห นี่พี่ออฟจัดให้ อะไรบ้างคะเนี่ยเต็มหน้าจอยเลย
มีอะโวคาโดสลัดครับ
อืมค่ะ
อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่กลัวอ้วนครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นชุดเบนโตะแซลมอนย่างซีอิ๊วครับ
อืม
อันนี้ยำแซลมอนครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลากระพงแดงครับ
อืม
ตัวหนึ่งจะทำได้3เมนูครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
ตัวหนึ่งก็คือหมายความว่าปลากระพงแดงเนี่ยทำได้3อย่างเลย
ครับ ครับ
ค่ะทำอะไรได้บ้างอะคะ
มีย่างมีซาซิมิแล้วก็ทำซุปครับ
แปลว่าตัวนี้
วันนี้ทำเป็นย่างกับทำซุปให้เพราะ
ย่าง ซุป
ไม่ทานดิบใช่ไหมครับ
และอีกครึ่งหนึ่งอะคะ
ครึ่งหนึ่งทำซุปครับครึ่งหนึ่งก็ย่าง
อ๋ออีกครึ่งจริงๆสามารถทำได้สามอย่างพี่เอาแอบไปกินเองหรือเปล่าอ๋อไม่
ใช่ครับ ถ้า ไม่ครับ
ค่ะก็คือทำได้ทั้งแบบย่าง
ครับ
ซุป
ซุปแล้วก็แบบดิบซาซิมิ
แล้วก็เป็น แบบดิบซาซิมินะคะอ๋อกระพงแดงหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันหนูเคย
ญี่ปุ่นเขาเรียกมาไดครับ
เขาเรียกอะไรนะคะมาได
มาได
รสชาติมันเป็นยังไงอะพี่ มันเหมือนปลาแซลมอนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เนื้อ แน่นๆไม่เหมือนครับไม่เหมือนเป็นปลาเนื้อขาวครับ
ไม่เหมือน อ๋อ ค่ะก็อันนี้แล้วแต่ความชอบทางพี่ออฟเองเนี่ยบอกไว้นะคะว่าถ้าเกิดลูกค้าชอบแบบไหนอาจจะไปดูมาจาก
ครับ
YouTube ไปดูมาจากรายการแล้วชอบแบบไหนก็สามารถที่จะมาบอกพี่ออฟได้เลย
ใช่ใช่ครับ ได้ครับหรืออยากทานแบบไหนอยากทานแบบไหนก็มาสั่งได้เลยครับ
สั่งได้เลย เพราะบางคนนี่ไม่อยากได้แบบว่าดิบเกิน
ใช่ครับ
อยากได้สุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทำได้หมดทุกอย่าง
ครับ ได้หมดครับ
ค่ะ แปลว่าร้านนี้ทำตามใจลูกค้าหรือเปล่าพี่ออฟ
ใช่ครับ
จริงเหรอ เอาอย่างนี้เลยนะ
จริงครับใช่ครับ
อ๋อค่ะร้านนี้มีจุดประสงค์ยังไงที่ตัวพี่ออฟเปิดขึ้นมา
ก็อยากลองทำให้ลูกค้าได้ทานอาหารญี่ปุ่นแบบราคาเป็นกันเองแหละแบบลูกค้ามาจะส่วนมากจะสนิทกับเชฟเลยนะครับ มาครั้งสองครั้งก็กลายเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ ร้านนี้ดีอย่างค่ะคุณผู้ชมคะเห็นหน้าตาเยอะๆขนาดนี้นะคะแต่ว่าราคาเรียกว่าเป็นราคามิตรภาพแต่ว่าของเนี่ยถือว่าเป็นของแบบพรีเมียมเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็จะเป็นของดีค่ะเพราะว่าพี่ออฟบอกว่าเอากำไรนิดหน่อยพอไม่ได้คือต้องการให้แค่ร้านอยู่ได้ไม่ได้ต้องการได้กำไรอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ทำเป็นที่เล็กๆอย่างนี้เป็นร้านเล็กๆจริงๆก็คือคุณพ่อก็เปิดร้านอยู่แล้วด้วยแต่เห็นบอกว่าไม่ไปร้านใหญ่
ใช่ ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะอะไรอะคะพี่
ผมไม่ค่อยชอบร้านใหญ่ๆครับ
ค่ะชอบอิสระอะไรอย่างนี้
ชอบอิสระครับร้านใหญ่ๆกฎเกณฑ์มันเยอะ
อ๋อ ก็เลยเลือกที่จะมาทำของตัวเองแล้วก็เปิดเป็นร้านเล็กๆหลังจาก
ครับ ถ้าร้านใหญ่บางทีเขา
ค่ะ
fix เมนูไว้เราขอเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะลูกค้าขอเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อแต่อย่างนี้คือเราสามารถที่จะ
ครับ
ทำตามใจแล้วก็ฝึกปรือฝีมือไปด้วย
ใช่ได้ ใช่ครับ
อ๋อค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะไม่ใช่ว่าเพียงพี่ออฟเนี่ยมาเปิดร้านแล้วตอนนี้เปิดได้กี่ปี
2 ปีครับ
สองปีก่อนหน้านั้นพี่ออฟเป็นพนักงานนะคะแล้วก็เป็นเชฟที่มีตามร้านใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ค่ะ จุดหักเห รู้ได้ยังไงว่าออกมาแล้วจะมีคนมาที่ร้านรู้ได้ยังไงว่าจะขายได้
ไม่รู้ว่าจะขายได้ครับแค่คิดอยากลองทำครับทำเป็นแทบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาแล้วอยากลองทำดูอย่างเงี้ยครับ
อยากจะลองทำดู
ครับ
ว่าสามารถจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ครับไม่ทำไม่รู้ครับ
เรียกว่าเหมือน
ถ้าทำแล้วถึงจะรู้
แข่งกับตัวเองเลยหรือเปล่าค่ะ
ครับ
การทำร้านเนี่ยแล้วตกแต่งเองทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ลงใจ
ครับ
ลงเงินที่มีอยู่ทุกอย่าง
ครับ ไม้เมยไปซื้อเองหมดครับ
คือทำทุกอย่างเองเหนื่อยไหมคะ
โอ้ตอนแรกๆก็เหนื่อยครับ
แล้วท้อไหม
มันก็มีท้อบ้างครับแต่มันหยุดไม่ได้
มันหยุดไม่ได้
มันได้เริ่มทำแล้วนี่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแหมพี่ออฟนะคะก็ เป็นมาทุกอย่างแล้ว
ครับ
รู้จักทุกคอร์ส
ครับ
ของอาหาร รู้จักราคารู้จักตั้งแต่การเริ่มทำครัวทำยังไง
ครับ
ก็เลยมาเปิดร้านเองค่ะ แต่ว่าทุกอย่างอย่างที่พี่ออฟบอกคือก็มีท้อบ้าง
ครับ
เหนื่อยมันเหนื่อยแน่อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าทำแล้วก็ได้เป็นของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
ได้ตอบกับความรักความชอบของตัวเอง คติประจำใจในการท้อแท้เวลาท้อแท้อะมีได้กำลังใจจากใครอ่ะ
ผม
หรือว่า
ไม่ค่อยมี
กำลังใจตัวเองเลยเหรอ
<laughs> ครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆนี่แหละครับ
เรียกว่ามัน
คือถ้าได้ลงมือทำไปแล้วมันหยุดไม่ได้แล้วครับ
หยุดไม่ได้
มันต้องเดินไปข้างหน้า
มันต้องเดินไปข้างหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีการโปรโมท มีการอะไร แบบบอกต่อหรือว่าให้เพื่อนช่วยหรืออะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ส่วนมากมีแต่ปากต่อปากครับเพื่อนก็ช่วยบ้างครับที่เขาเล่น Instagram Facebook LINE อะไรเขาก็จะช่วยโพสต์ให้
ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันผ่านมาจากใจค่ะ เมื่อใจ ทำให้ของก็จะออกมาดี ลูกค้ากินก็จะชม พอชมก็มีการบอกต่อ
ครับ
คนก็มาทั้งที่ร้านอยู่ลึก ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูอย่างนี้แล้วนะ เราสู้ไปด้วยกันทำได้ บางคนบอกว่าฉันอยากจะออกไปเปิดร้านบ้าง
ครับ
มีคำแนะนำไหมคะว่าให้สู้หรือว่ายังไง
ไม่ลองไม่รู้ครับ
ไม่ลองไม่รู้ มันอยู่ที่ใจค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจจริงๆ
ครับอยู่ที่ใจครับ ครับ
ค่ะเอาแหละ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วใครอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆในราคา เป็นกันเอง ราคามิตรภาพนะคะ แต่ว่าได้ของพรีเมียมอย่างนี้ มาหาพี่ออฟได้เลย เจอพี่ออฟทุกวัน เพราะพี่ออฟบอกว่าไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ
ยกเว้น
ทีมชาติไทยเตะ
ทีมชาติไทยเตะ คนไทยมาก รักฟุตบอลไทยมากนะคะ
ฟุตบอลไทยครับ
กับช่วงสงกรานต์เท่านั้น
สงกรานต์ครับเทศกาลกลับบ้านต่างจังหวัดครับแค่นั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ให้พี่ออฟฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็ร้านอยู่ซอยรามอินทรา31นะครับข้างฟู้ดแลนด์ครับ ร้าน Suzuran ซูชิร้านเล็กๆครับราคากันเองอบอุ่นอบอุ่นครับมาร้านนี้เชิญแวะมาชิมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
11 โมงถึงบ่าย 2ครับแล้วก็5
ค่ะ
โมงเย็นถึง4 ทุ่มครึ่งครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ แวะเวียนมาทักทายกับพี่ออฟได้เลยนะคะ กับเมนูเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกสรร รวมทั้งเมนูที่ คุณคิดเอง
ใช่ครับคิดมาแต่บ้านก็ได้ครับแล้วมาบอกผมทำ
อยากจะ คิดว่าจากบ้าน และอยากกินแซลมอนรวมกับปลาซาบะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ได้ครับ
จัดให้ได้เลยค่ะ
ฟิวชั่นให้ได้เลยครับ
นี่ฟิวชั่นได้เลยนะคะ ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวจะต้องลองชิมทางด้านหน้านะคะ พร้อมกับคงต้องลาพี่ออฟไปก่อนด้วยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากนะคะ
ครับ
ที่เรียกว่ามาจุดประกายความฝันให้กับคุณผู้ชมนะคะ เผื่อใครอยากจะมีร้านเล็กๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต
ครับ
เป็นร้านเล็กๆ แต่อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะคะ แล้วก็เรียกว่าได้รับประทานของอร่อยๆแบบนี้โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วค่ะจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นความสุขต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจะจากกันค่ะเดี๋ยวจะชิมทั้งหมดนี้เลยนะแต่ว่าสามารถกลับมาพบกับรายการของเราได้นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทางททบ 5 แห่งนี้ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมง 25 นาทีสำหรับวันนี้นะคะจอยและพี่ออฟลาไปแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกความฝันค่ะให้สู้ต่อไปต้องสู้
ครับ
จะสู้ๆอย่าถอยใช่ไหม
สู้ๆครับ
สู้ๆอย่างเดียว เหมือนเชียร์บอลเลยนะเนี่ย
ครับ
สู้ๆนะคะเท่านั้นทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะจอยแล้วก็พี่ออฟลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณสินเชื่อประชาชนสุขใจจากธนาคารออมสิน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย